ทุกคนว่ามันเหมือนทอไหม เขาชื่อว่า Relax Fit John C นะครับผม แต่เหมือนทอเลยนะ แต่ไม่ใช่ทอนะครับจอห์นซี่ร่างอ้วนนั่นเองนะครับจอห์นซี่ร่างอ้วน มันมีร่างผอมไหมวะในนี้ ผมดูก่อน อ๋อสามคนนี้คือคนเดียวกันนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ คนนี้อยู่ในซีซั่น9นะครับ ที่แอบในหลุมหลบภัย แล้วก็ออกมานะครับ แล้วก็เหมือนความจำเสื่อม ส่วนคนนี้อยู่ในซีซั่นล่าสุดนะครับ Chapter 2 ซีซั่น3นะครับ เป็นนักดำน้ำเสร็จภารกิจก็เลยปล่อยตัวให้อ้วน <laughs> อ้วนจัดๆเลยแต่เหมือนทอจริงนะ คล้ายๆทอเลยทุกคน
Stop. <clears throat> Stop, okay? I know you think I'm down there wallowing in my own self.
Item Shop วันนี้นะครับ สิ่งที่น่าซื้อมากเลยคือ King Crab นะ ราชาปูปะ King Crab เท่โคตรโคตรทุกคน โอ้โห ถ้ายอดวิววันนี้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้แล้วกันนะครับผม วันนี้จะลงคลิปนี้แหละนะ คลิปรีวิวหมัดเทพเจ้าไอรอนแมน <laughs> แล้วก็มีหมัด The Hulk ด้วยทุกคนอย่างเท่ทุกคน Fortnite เขา X กับเกม Marvel Avengers นะครับผมช่วง beta ที่ใครได้เล่นช่วงทดสอบก็จะได้ไอเทม 2 อันนี้ฟรีนะครับ ซึ่งถ้าเรา pre-order เกมเราก็จะได้เล่นแล้วก็ได้ไอเทมนี้มาก่อนเพื่อนครับ ผมก็ซื้อไปแล้วนะ ก็ฝากติดตามเกม Marvel Avengers ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะทำเป็น EP ออกมานะครับช่วงสิ้นเดือนนะครับเพราะว่ามันยังไม่เปิดนะตอนนี้คือผมซื้อมาก่อนเนี่ยซื้อล่วงหน้า ส่วนถ้าใครไม่ได้เล่นก็เดี๋ยวเขาจะมีมาขายเนาะสำหรับไอเทม 2 อันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในเกมว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว เฮ้ย ดูดีนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับสำหรับถุงมือฮัก ดูดิ ดูดิ ต่อยเอาอ่ะทุกคนอย่างเท่ เฮ้ยฉีกกฎของ pickaxe ยุคเก่าเลยฮะ pickaxe ยุคใหม่แม่ง โคตรเท่อะต่อยเอา <laughs> คือผมเข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ ตั้งแต่ได้มานะครับ คือไม่เคยได้เล่นเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเลยสำหรับเกมนี้นะ แล้วมึงมายิงกูทำไมเนี่ย เอาหัวล้อใส่เฉยอะไรของเขาอ่ะ มีตังค์ซื้อเปล่า ชีวิตเองก็ซื้อไม่ได้นะหมัดอันเนี้ยบอกเลย <laughs> วันนี้ต่อยคนทั้งเกมดีไหมทุกคน <laughs> ต่อยคนด้วยหมัดเดอะฮักเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวลองดูเนี่ย ทำได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ใครจะยอมให้เราต่อยใช่ไหมโอเคลงไป Slurpy Swamp ครับ Slurpy Swamp วู้ คือถึงผมจะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แต่ผมก็ติดตามข่าวสารตลอดนะครับอะไรบ้างใหม่ๆนี้ผมก็จะพยายามอัปเดตให้คนดูได้รับชมนะครับผม ไม่ค่อยมีใครได้ทำ Fortnite นะในประเทศไทยเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วย อันนี้ร่มนี้ก็ได้มาจาก PS4 นะทุกคน แหมของดีๆทั้งนั้น คนที่เล่นในคอมจะไม่มีร่มนี้นะครับต้องเป็นสมาชิก PS4 พัด เรียกถูกป่าวะ <laughs> โอเค เข้าไป หมัดเขวี้ยงควาย <laughs> เขาเรียกว่าหมัดเขวี้ยงควายแล้วกัน อันใหญ่เหลือเกินหมัดเขวี้ยงควายเฮ้อเฮ้อ <laughs> คือผมขอบอกหน่อยครับว่ามันท่าต่อยมันคือท่าเดียวกับที่ฮักต่อยในเกมเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับเกม Marvel Avengers Marvel Cineplex Cinema <laughs> คนหรือบอท มา จะเจอหมัดเขวี้ยงควาย มาแล้ว เอาดิ โดนหมัดเขวี้ยงควายแน่โดนแน่ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ หมัดเขวี้ยงควาย เป็นไงล่ะ ไปตรงนี้บวกกันอยู่ โดนแน่ โดนหมัดเขวี้ยงควายแน่ โดนแน่ โดนแน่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  เอ้ยอย่า หมัดเขวี้ยงควายเป็นไงล่ะฮัก เจอหมัดเดอะฮักครับผม แลมโบกินี โอ้ยอย่างพุ่ง อ้าว ยังไง อีกแล้ว เหยื่อหมัดเขวี้ยงควายอีกแล้ว หมัดเขวี้ยงควายย่าฮ่าฮ่าฮ่า เกือบตาย เฮ้ยมันว่ะ เล่นแต่หมัดได้ว่ะทุกคน <laughs> ถ้าเจอบอทนะ รอบนี้เปลี่ยนหน่อยครับเปลี่ยนมาเป็นโทนี่กระตาก <laughs> คล้ายๆทั้งจอห์นวิกแล้วก็คล้ายๆโทนี่สตาร์กนะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัด ไอรอนแมน ใครจะซื้อแว่น OPHTUS นะครับทุกคนอย่าลืมใช้โค้ด wakeupruj ด้วยนะครับซื้อ skin ในเกมก็เหมือนกันอย่าลืมใช้โค้ด wakeup รุดครับผมอ่ะ เอ้ย หมัดไอรอนแมน ไม่ใช่หมัดเขวี้ยงควายแล้วทุกคนอันนี้หมัดไอรอนแมน เอาละ เอาละ เออ ระเบิดไฟ เผา เจอหมัดเดอะฮักหน่อย หมัดเดอะฮัก หมัดเดอะฮัก โอ้โห ฉลามมาจากไหนเนี่ย โอ้ยฉลามว่ะ มา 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 อยู่ไหน หมัดเขวี้ยงควาย อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว อุ้ยไปแล้วรถกูไปแล้ว <laughs> ใครขับแท็กซี่ ใครขับแท็กซี่ ใครขับแท็กซี่อุ้ย โอ้ชนแรงเกิน โอ้โหชนอย่างแรง ชนอย่างแรงโอ้ยได้เฉย มีคนเผาบ้าน ไม่เผาบ้านวะ วู้เกือบ โอ้ มีคนขี่มา มีคนขี่มา เฮ้ย ขับเข้าบ้านเหรอ ขับเข้าบ้านเหรอ มันขับเข้าบ้านเลยเว้ย ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานครับทุกคน หุ้ย หุ้ยหุ้ย เชี่ยอะไรมึงเนี่ย หุ้ย ฟัก โอ้ ผมกำลังเล่นสนุกของผมเลยอะทำไมต้องมาเจอพวกจริงจังด้วยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้เขาไม่ได้ผิดอะไรหรอกเรามาถ่ายคลิปไงส่วนเขาก็เล่น ปกติตามภาษาเขา เฮ้ยทำไมรถมันลอยวะ สำหรับพี่แอ๊กนะครับเวลาคนเห็นในเกมก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนก็เท่ใช้ได้นะครับถือว่าเป็น pickaxe แนวใหม่เลยนะครับสำหรับเกมนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเดี๋ยวเขาก็เอามาขายอีกนะครับผมสำหรับผมได้ฟรีเพราะว่าผม เล่นเกมช่วง beta เนาะถ้าใครชอบให้ทำคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายครับ